อ.รุ่งเรืองชาแนลสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว การวัดความยาวของโช้คหลังนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างของโช้ค spn แก๊สในตัวปรับ rebound แท้นะครับ วิธีการวัด วัดจากรูด้านบนนะครับ รูด้านบนกลางรู มาหากลางรูด้านล่างนะครับ ตัวนี้โช้ค spn ข้างกล่องระบุว่า300 มิล300 มิลก็คือถ้าเป็นเซนก็10 มิลเท่ากับ1เซนนะครับ ถ้า300 มิลก็30 เซนครับ เนี่ยครับวิธีการวัดคือเนี่ยครับ ส่วนมากโช้คจะวัดแบบนี้เกือบทั้งหมดนะครับ เดี๋ยว ถ้าเกิดวัดแบบอื่นทางโรงงานก็จะแจ้งมาแต่ส่วนมากที่ผมเจอก็คือวัดแบบนี้เกือบทั้งหมด เนี่ยครับกะระยะให้กลางรูนะฮะแล้วก็มาดูกลางรูนี้ นะครับ30 เซนเป๊ะนะฮะตัวนี้ ถ้าเกิดเป็นตัวความยาว320ก็คือ32เซน ถ้าตัว280ก็คือ200ก็คือ28เซนครับ10 มิลเท่ากับ1เซนนะครับจำง่ายๆ ตัวนี้เป็นของ เวฟ100ใส่เวฟ100นะฮะ เวฟ100เวฟ125เวฟ110i หรือ ตัว โช้คคู่ ใส่ได้เกือบทุกรุ่นเลยครับถ้าเป็นโช้คคู่ หู กลมบนล่างนะฮะ หูกลมบนล่างนะครับอันนี้ เราจะมาดูอีกตัวคือ ใส่ PCX หรือ XMAX NMAX หรือโช้คออโต้โช้คคู่พวก Air Blade อะไรเงี้ยใส่ได้นะครับแต่ว่าต้องดูขนาดนะฮะ Air Blade ก็จะสั้นAir Blade ได้ครับ Air Blade ได้ประมาณนี้ ถ้าเป็นพวก Nuvo อาจจะสั้นกว่านี้ครับ Nuvo จะต้องใส่ประมาณ280ตัวนี้ความยาวข้างกล่อง อยู่ที่335มิล ถ้าเป็นโช้คเขาจะระบุเป็นมิลนะครับไม่ได้เป็นเซน เป็นมิลเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่า10 มิลเท่ากับ1เซนนะครับ ตัวนี้ใส่ XMAX ได้ XMAX NMAX PCX ปรับ rebound แท้เหมือนกันครับตัวนี้ ปรับ rebound แท้แล้วก็เป็นแก๊สในตัว ปรับสปริงได้ครับตัวนี้ปรับ3จุดนะฮะเรียกว่าปรับ3จุด ความยาวก็วัดเหมือนกันครับจาก รูด้านล่างกลางน็อตเลยครับกลางหัวน็อตหรือกลางรูนะครับ แล้วก็วัดมากลางนี่ กลางรูบน ก็คือวัด เหมือนกันเลยครับ ตัวนี้335 335มิล เนี่ยครับ335มิล เนี่ยครับ เป๊ะเลย335มิล ตัวนี้ก็ รับประกันนะครับถ้าซื้อจากทางร้านก็รับประกันศูนย์ สามารถส่งเคลมได้เลยโช้คมีปัญหา หรือว่า รั่วซึมส่งเคลมตัวใหม่ได้เลยครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะมารีวิวอะไรก็ ฝากกดติดตามไว้แล้วกันครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ